ไข่เจียวไร้น้ำมัน ก็เป็นกระแสกำลังฮิตเลยนะครับหม้อทอดไร้น้ำมัน นี่เลย ใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน ทำไข่เจียวไร้น้ำมัน ตอกไข่ใส่ชาม ไข่เราก็จะใช้2ฟอง เปลือกไม่เอา เปลือกเอาออก หอมแดงซอย น้ำปลา ใส่ไป พริกไทย หมุนไป ไข่เจียวและน้ำมันไม่ใส่น้ำมันแต่ใส่น้ำเปล่า ตีให้ฟองฟอดเลยนะ ฟองฟอดเลย ฟองฟอดดีแล้วก็จะใส่ ในถ้วยนะครับถ้วยที่เป็นถ้วยแบบ ทนความร้อน ตอนนี้ไข่ก็เอาไว้ ในหม้อทอดแล้วนะครับแล้วเราก็จะใส่ยัดเข้าไปข้างในเลย ยัดเข้าไป แบบนี้นี่นะครับอุณหภูมิที่ใช้ก็จะใช้ อุณหภูมิ200 องศาเซลเซียส เวลานี่ก็จะใช้ประมาณ12 นาที หมุนไปที่12 นาทีนะครับตอนนี้ก็นี่ดูไฟ ขึ้นก็โอเคทำงาน12 นาที รอ ครบเวลาแล้วก็มาดูกัน นี่ แบบนี้ โรยด้วยกระเทียมเจียว ไข่เจียวไร้น้ำมันพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็ จะเป็นไข่เจียวหรือจะไข่อบไข่ตุ๋นอะไรก็ได้นะครับก็แล้วแต่จะเรียกนะครับแต่ว่าแบบนี้นะครับ ไข่เจียวไร้น้ำมันขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็เคยทำแล้วนะครับไม่ใส่น้ำนี่จะ แข็งเลยนะครับแห้งแข็งเลยนี่เราก็จะ ใส่น้ำด้วยนะครับเพื่อความ นุ่มนวล ใส่ไม่เยอะ ก็กินกันดิบๆเลยนะครับ ปกติก็จะเป็นซอสพริกอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็ปามี่บอกไม่มีเวลาแล้วไม่ทัน ก็มีนี่นะครับนี่อันนี้จะเป็นน้ำพริก ไข่ปู ซื้อมา เดี๋ยวค่อยกินนอกรอบตอนนี้ก็ เปล่าๆไปก่อน ยักนายักนา เป็นไงครับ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  โอ้ ก็นี่นะครับสุกแห้งทั่วถึงเลย ก็เคี้ยวแบบไม่ต้องพักกันเลย ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ